ก็สวัสดีเป็นลูกคนทุกคนนะครับผมวันนี้ก็
ไปด้วยกัน
มาเล่นมูราดเซนิสึกันอีกแล้วนะก่อนที่สกีมันจะหมดนะ <laughs> ก็มาเล่นกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นอันเลนโลงด้วยนะฮะเกมนี้ก็วันนี้ผมเล่นเป็นมูราดฟาร์มนะผมเล่นเป็น jungle มากกว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยถนัดเลนอยู่แล้ว นะครับก็เหมือนเดิมครับผมเอาพลังแฝงกันซีซีมันเองนะครับผม เพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ย หลุดพ้นจากการดักเงาได้เอ๊ะดัก ulti ได้นะฮะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ไม่แย่นะครับไม่แย่ไม่แย่ต้องบอกว่าไม่แย่ ค่อนข้าง work เลย โอเคไปกันต่อไปกันต่ออุ้ยอุ้ยตายไหมเนี่ย ไม่ดูดเวลนะเนี้ย เฮ้ยดูดเวลเลยเหรอไอ้น้อง เมดฟิกโอเค ผมต้องรีบฟาร์มลงข้างล่างแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าจะได้เวล4ในตอนนี้ซีซีน้อยนะผมมีแค่ ตัวของนาคลอสแต่ว่าผมก็ออกนะเพราะว่ากันนาคลอสมันช้อนไง ป่าขึ้นไปนิดหน่อยเอ้ยโอ้โหดึงไม่ได้ถ้าดึงได้นะ อย่างน้อยก็กันพวกซิปพวกอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้าง work นะ ติด cooldown ไว้ใช้ไปก่อนเลยแล้วกัน ไหนไหนวันนี้ดิ cooldown หมดแล้วด้วย
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
นาคลอสอยู่ไหน ฟินิกเอ้ยเรามีฟินิกตัว burst นะ เรามีแก๊กด้วยนะ พอลิงไม่โดนนะปา skill ไปแล้วนะ นี่ไงไปไหนไปไหนผมรอแล้วจังหวะนี้ ผมรอเลย ไปไหน ดึงโดนเท่ากับแตก ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง
An ally has been defeated.
ตายห่ากันหมดดิ ว้าว
Enemy double kill.
ดีนะผมไม่กลับไปที่เงา เดี๋ยวนะ มาบูล่าก่อนดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยไม่ได้เหรอ ไม่นะ โหติด สี่พอดี โอ้ผมไม่ได้ว่ะ เซ็งว่ะ <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ เสียบูอ่ะแต่ได้ก่อนนะ ต้องแบบสมัยก่อนที่ผมเก็บมูหลาเม็ดส้มนี่บอกเลยว่าแบบว่า โอ้โห สุดมากอะตอนนั้น <laughs> ดันได้ไง หรือว่าผมต้องซื้อ skin นี้จริงๆวะ <laughs> ท่านผู้ชมว่าไงฮะ ถ้าซื้อนี่อาจจะไม่ได้โกโจครบเซตนะ โกโจเอาแน่นะครับผมโกโจ skin ทูเลนเอาแน่แต่ พวก skin อื่นเงี้ยผมไม่ชัวร์นะ ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ผมต้องเดินกับเพื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเดิมครับผมมากดกับคนนี้เขา90กว่าดาวนะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ก็จะ100 ดาวนะ <laughs> อยากเล่นแรงสูงๆอ่ะ เล่นแรงสูงๆแล้วมันเล่นง่ายสำหรับผมอ่ะ ด้านล่างเขาอะไรกันมานะ เฮ้ย โดนนะ อย่างนี้โดนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันจะได้เราโอ้โหโอ้โหมันได้อะไรขนาดนั้นนะได้บนได้บนได้บน
กำลังไป
ผมไม่ได้ไปเติมเพื่อนเลย สามีฟ้าพอดีจริงๆผมเล่นผิดนะผมต้องไปตีกลางนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเจ็บ ตายเลย อ๋อไม่น่าปาดเลยเราเมื่อกี้ผมเล่นพลาดจัดอะ เฮ้ยตายเนี่ยซิปอะตายละ
An enemy has been defeated.
โดนไหมวะ อึ๊บ
Has been defeated. Double kill.
มันเอาเยอะว่ะ
ขอโทษด้วย
โอ้ย recovery part ว่ะ เย้ recovery part เฉย ตายว้าตรงนี้เหรอว้าตรงนี้เหรอตาย ว้าตรงนี้เหรอตายนะครับผม ว้าตรงนี้ก็ตายนะครับ โอเค เซนเนสึของเรา ถ้าผมไม่พลาดก็ไม่ตาย <laughs> ที่ผมไปพลาดนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อย นี่อยากได้เลือดว่ะ ชึบ มับ <laughs> แอบเก็บเลือดแอบเก็บเลือดเก็บเลือดเมดเก็บเลือดเมด นั่นนะไม่กลับบ้านนะจริงๆกลับบ้านดีกว่านะ ดักสเลเยอร์ อุ้ยมันเอาไปแล้วโอ้ไม่ทันว่ะ ผมช้าไปก้าวหนึ่งว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ผมเล่นกับออฟ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยตาย เลยเลนกลางเสียเลยวะ เลนกลางเสียเลยเหรอไอ้น้อง ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะนี่คือแรง90 ดาวนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่าน้องคนนี้เขา กี่ดาวนะครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
จริงๆอยากได้ dark มากกว่า แต่ว่าเรามาอยู่โซนนี้ล่ะ เรามาอยู่โซนนี้แล้วเราก็เลยเอานี้แล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปโซนเอาตรง dark เอาเดี๋ยวไปแย่งตรง dark เอาแต่เลือดเราไม่ค่อยพร้อมอ่ะฟินิกเราค่อนข้างรวยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เก็บผลิตไว้นะเผื่อได้ใช้ แม้พอเราเล่นพลังแฝงกัน CC นี่ผมไม่กลัวเลยเวลาผมสับนะ ผมจะบอกเอ้ยพี่ไม่เห็นเก็บ stack ลมบ้าง มันไม่ค่อยมีโอกาสได้ปาดนะไม่ค่อยได้เก็บ มีโอกาสปาดได้อยู่เนี่ยไหมอย่างเงี้ยก็ได้ปาดเช็คอะไรอย่างเงี้ย ก็ดาว40 35ปาดได้นะฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมเรื่อยๆได้อะ ไม่มีขี้ป่าให้ฟาร์มอ่ะ ไม่มีปลาโดนด้วย ไม่โดนเหรอเฮ้ยตอนนั้นรับสอง ใช่ไหนใช่ไหน ดึงได้ปะ ไม่ไล่เลยเหรอ เอาไปหนึ่งเจ็บเอาไปหนึ่งเจ็บแค่นั้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยเล่นแล้ว
An enemy has been defeated.
ป่าโซน ก็เรียกว่าป่าไม่ให้ศัตรูเข้ามา นี้ได้ดาร์กต่อเนี่ย ป่าเช็คไปก่อนนะ บัฟก่อนหมดพอดี เฮ้ย ผมรอมันแดดแล้วผมสตันมาเลยนะ <laughs> เรามี2แดดไงตัวขัด ไฮเตะชั้นดีนะมูราดอ่ะ
An ally has been defeated.
อุ้ย เฮ้ย มูราดผมมันก็เข้ามืออยู่นี่ว่ะทำไมผมไม่เล่น มันก็เล่นเข้ามืออยู่นะ มันไม่ได้เล่นนานว่าผมก็เข้ามืออยู่นะ ดูวิธีต่อกรนะ ตัวอะไรเจอตัวอะไรคือเวลาเล่นฮีโร่อะไรที่แบบ เราเจอตัวแพ้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นให้มันชนะได้อะสามารถเคาน์เตอร์ได้มันเป็นอะไรที่แบบสุดนะ เป็นอะไรที่ดีเป็นอะไรที่ work cool เดี๋ยวแตกลมเดิน เคลียร์คลิปไป ถ้าแบบไม่มีคนผมก็ค่อยแบบ ไอ้นี่นะ นี่เพื่อนไล่แล้วอะ ตาย แค่นี้ ไปไหนเอาไปไหน สไลด์ ตีไม่ถึง ต้องช่วยผมแล้วแหละ ปึ๊บโอ้โหมันไม่พอว่ะเลือดน้อยไปไม่น่าตายเลยว่ะเสียเลยอ่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
คือผมปาดเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยมันได้ไหมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ตายเหรอเอาตายดิโอ้โหตอนนี้สวย
Double kill.
ผมบอกแล้วผมปาดโซนเรื่อยๆนี่แหละมูราดความน่ารำคาญของมันคือมันอยู่ตรงนี้แหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่ความน่ารำคาญมันอยู่ตรงนี้แหละ
Your team has destroyed a tower.
โซนแค่นี้จบเลย
Your team has destroyed a tower.
จบปะเนี่ยไม่รู้ว่าจบหรือเปล่านะ
ตีบ้านศัตรูเลย
ดึงได้ปะ หมด ทีเดียว จบเลยนะฮะ <laughs> ความน่ารำคาญของมูราดมันคือตรงนี้แหละฮะที่ว่าเขาชอบเป็นแบนกันนะมันจับตัวยากนะฮะ ยิ่งถ้าใครเล่นช่ำๆด้วยนะบอกเลยว่าโอ้น่ารำคาญจริงนะฮะนอกจากจะเอาตัวมาแก้มันจริงๆนะถึงจะได้นะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวแก้มูราดแบบจริงๆจังๆเลยนะก็โดนไปนะฮะเฮ้ย ผมคะแนนอันดับ1ว่ะท่านผู้ชมดูดิ MVP นะฮะเอ้ย หรือว่า skin นี้ผมมันต้องซื้อจริงๆวะที่ skin นี้แล้วมีพลังจริงนะเอาจริงๆนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ damage ก็ไปที่ 60,000 นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขา100 ดาวกันหรือเปล่าผมก็ดูไม่เห็นนะจริงๆผมอยากให้มันเห็นชัดกว่านี้นะฮะแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าคนนี้90 ดาวก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะนี่เพื่อนผม คนในเกมนะฮะนี่ คนนี้ไหนล่ะคนนี้นี่91 ดาวนะฮะอาจจะประมาณ93 94แล้วเพราะว่ากดกับผมไปเกม2เกมนะครับผมนี่เนาะ ก็สำหรับ rune item ก็ <laughs> บอกเลยเกมแล้วกัน rune item ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune นะครับก็จะเป็นดูดเลือด เอามานิดเดียวนะครับเพื่อเอามา ให้แบบตี creep แล้วให้แบบให้ creep ไม่ตีเราตายอ่ะ ผมก็ใส่มาประมาณ2เม็ดนะฮะแล้วก็เป็นเจาะเกราะ100นะครับผมเจาะเกราะ100เลย นะไม่มีห้อยคงห้อยคีใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เป็น Assassinate นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Recovery Plus กับถามว่าทำไมพี่ไม่เอาเจาะเกราะ Recovery Plus ผมว่ามันดีกว่านะมันเอาไว้ trade มันเอาไว้แบบว่าหลบป้อมหรือแบบเราจะตายเรากด Recovery Plus สวนอะไรอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้างดีกว่านะผมลองเล่นมาหลายเกมแล้วเพราะว่ามูราดมันมีเจาะเกราะค่อนข้างที่จะเยอะ อยู่แล้วแล้วก็ปาดโซนไปเรื่อยแล้วก็ ไอตัวเนี้ยเป็น ของ Curse of Death อะที่ว่าเป็นพลังแฝงการ CC อะซึ่งตัวเนี้ยช่วยดีมากเลยเวลาผมเจอเขาเรียกว่าอะไรวะ UA ผลักกระเด็นออกมา หรือว่า CC อะไรก็แล้วแต่แล้วบวกกับรองเท้ากัน CC เนี่ยคือมันแบบ มันกระเด็นน้อยมากถ้าเจอฉีผลักก็คือแบบ คือติดน้อยมากประมาณนั้นอ่ะคือเรามีโอกาสรอดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งมูราดเนี่ยใช้ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เวลากด ulti แล้วมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้มาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่นี้ก็บ๊ายบาย